ไหนขอสแกนซิคุณผู้ชม สแกนติดไหมเนี่ยกล้องเราอยู่ไหนนี่มาดูการสแกนนี่ตื่นเต้นมากพี่แอนเร็วเข้านี่มาดูสาวๆนี่น้องนัตตีข่าวสดก็ยังตื่นเต้นเลยครับทุกผู้ชมครับมาสแกนแล้วเห็นไหม
อยู่ข้างบนนะครับ
นี่ครับนี่คือเอกสารจากเจ้าหน้าที่ของศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่นำมา สแกนให้กับสื่อมวลชนของเราครับได้ติดตามข่าวแจกของศาลจังหวัดมุกดาหารครับ คุณผู้ชมครับผมรับทราบมาแล้วครับนี่คือข่าวแจกสื่อมวลชนจากศาลจังหวัดมุกดาหารครับ ด่วนครับด่วน ด่วนครับด่วนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรายละเอียดนั้นผมจะไล่เลียงให้ทราบครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือประเด็นที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อ่านคำวินิจฉัยตามที่โจทก์ นั่นก็คืออัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ร่วมกับแม่น้องชมพู่และก็พ่อของน้องชมพู่นะครับ ร่วมกันฟ้องลุงพลป้าแตน และโจทก์ยังยื่นคำเรียกร้องขอค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งด้วยนะครับ ก็อย่างที่ศาลท่านวินิจฉัยนะครับ ประการแรกครับทุกผู้ชมครับ จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ นั่นก็คือสิ่งที่โจทก์นั้นได้แจ้งข้อหาว่าลุงพลนั้นได้พรากน้องชมพู่ไปจาก บิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควร มีเจตนาฆ่าเอาน้องไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟไม่มีน้ำไม่มีอาหารให้น้องกินให้น้อง อยู่คนเดียวเป็นเหตุให้น้องถึงแก่ความตายระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสาม เรื่องนี้เองศาลท่านเห็นว่าบริเวณที่พบศพเด็กหญิงชมพู่ผู้ตายอยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่มีคนพบเห็นครั้งสุดท้ายประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรและเป็นทางลาดชันประกอบกับบริเวณดังกล่าวครับมีการตรวจพบเส้นผมผู้ตายหลายเส้นที่มีลักษณะถูกตัดด้วยของมีคมจึงเชื่อว่าผู้ตายซึ่งมีอายุเพียงสามขวบเศษไม่สามารถเดินขึ้นบริเวณที่พบศพและใช้ของแข็งมีคมตัดผมของตัวเองได้ครับ ต้องมีคนที่พาเขาไปครับทุกผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่ศาลวินิจฉัย ปัญหาต่อมาครับที่ศาลวินิจฉัยว่าลุงพลเป็นคนร้ายหรือไม่ศาลท่านบอกว่าประการแรกในวันเกิดเหตุเวลา เก้านาฬิกา น้องชมพู่เล่นอยู่หน้าบ้านพัก และมีเด็กหญิงกอไก่ซึ่งเป็นผู้พี่สาวครับ ก็พูดกันตรงๆก็คือน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นั่นแหละครับนอนเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ใกล้เคียงกันกับจุดที่น้องอยู่กระทั่ง เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีพี่สาวมองไม่เห็นน้องชมพู่แล้วจึงออกตามหาดังนั้นผู้ตายต้องหายตัวไปก่อนช่วงเวลาดังกล่าวครับ โดยเด็กหญิงกอไก่ครับเอาตามนี้ก็แล้วกันนะตามคำพิพากษาของศาล เด็กหญิงกอไก่มองหาน้องชมพู่ไม่เห็นจึงออกตามหาดังนั้น ผู้ตายหรือว่าน้องชมพู่ต้องหายตัวไปก่อนช่วงเวลาดังกล่าวครับท่านผู้ชมครับ อ่ะกล้องเราอยู่ไหนเนี่ยหากล้องตัวเองไม่เจอ ให้ฟังกันต่อครับผู้ชมครับ เด็กหญิงกอไก่พี่สาวของน้องชมพู่เบิกความว่าไม่ได้ยินเสียงของน้องร้องแต่อย่างใดเชื่อว่าคนร้ายที่พาน้องไปต้องเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดที่รู้จักในหมู่บ้านดีเนื่องจากน้องชมพู่จะร้องถ้าเจอคนแปลกหน้ามาอุ้มนะครับ นี่คือสิ่งที่ศาล ท่านพิเคราะห์วินิจฉัย และตำรวจไปสืบ เสาะถามบุคคลมา สิบสี่ คนครับเป็นญาติ สิบสอง คนเป็นบุคคลใกล้ชิดอีก สอง คนและก็พบว่าอีก สิบสาม คนมีหลักฐานยืนยันครับที่อยู่ตำแหน่งที่อ้างอิงจากโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ชัดเจน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งครับที่ศาลท่านพิเคราะห์ ส่วนประการที่สองครับลุงพลให้การเป็นข้อพิรุธหลายอย่างครับเช่นตอนแรกบอกว่า วันเกิดเหตุตัวเองมีนัดไปรับพระ ที่วัดถ้ำภูผาแอก ขณะเดินทางไป ป้าแตนก็โทรมาหาลุงพลว่าน้องชมพู่หายตัวไปนะ แต่ครอบครัวของลุงพลป้าแตนมีโทรศัพท์เคลื่อนที่เพียงเครื่องเดียวอยู่ที่ป้าแตน ก็จึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตน จะแจ้งเรื่องแก่จำเลยที่หนึ่งครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ศาลท่านมองครับ